จากที่เสียงเคาะก๊อกก๊อกก๊อกอะไรนี้ มันกลายมาเป็นเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังแว่วเข้ามา ทีแรกเนี่ยมันเป็นเสียงร้องเบาๆเหมือนจะดังมาจากไกลๆ แต่แล้วสักพักหนึ่งเนี่ย เสียงร้องไห้มันก็เริ่มดังขึ้นดังขึ้น จนมันดังเหมือนมีคนมาร้องอยู่ข้างๆหู เสียงมันเป็นเสียงแบบสะอึกสะอื้นแบบฮือ ฮือฮือ ในตอนนั้นเนี่ยเธอรู้สึกกลัวมาก หัวใจเนี่ยเต้นแรงจนแทบมันจะหลุดออกมา พยายามพูดในใจครับเผื่อบอกกับผีอะไรก็ได้ตามที่มันมาหลอกเธอว่าไปเถอะไปเถอะอย่ามาหลอกมาหลอนกันเลยเดี๋ยวถ้าอยากได้บุญเนี่ยทำบุญไปให้แต่อย่ามาหลอกกัน แต่พอตอนที่เธอพูดในใจแบบนี้ออกไปครับ กลายเป็นว่าเสียงร้องเนี่ย มันค่อยๆหายค่อยๆหายไป เธอก็เริ่มใจชื้นขึ้นมาว่าเออ สงสัยผีตัวเมื่อกี้เนี่ยมันคงจะรับรู้กับสิ่งที่เราเนี่ยอยากจะบอกว่าถ้าเกิดอย่ามาหลอกกันเดี๋ยวจะทำบุญไปให้ แต่หลังจากที่เสียงร้องไห้นี่แหละครับ มันค่อยๆเงียบไป แต่สักพักหนึ่งมันก็กลายเป็นว่า เธอได้ยินเสียงเคาะรัวๆเลยนะครับดังขึ้นมาตรงฐานเตียงที่เธอนอน เสียงมันดังเคาะแบบก๊อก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 แล้วเสียงเคาะนี้เนี่ยมันก็ดังนานมากครับเกือบจะนาทีเห็นจะได้ ตอนนั้นเนี่ยเธอรู้สึกเหมือนจะโดนถีบจากใต้เตียง อารมณ์เหมือนประมาณว่าเรานอนอยู่ครับแล้วมีคนพยายามใช้เท้าเนี่ยถีบเราแบบดังปึกปึกขึ้นมา เธอเนี่ยสัมผัสได้ถึงแรงถีบที่มันมาจากตรงใต้ที่นอนเธอเสียงมันก็ดังก๊อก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 แล้วก็มีแรงถีบปังตึกตึกตึก อารมณ์เหมือนมีคนไปนอนอยู่ใต้ฐานเตียงแล้วก็ใช้เท้าถีบอย่างแรงนั่นแหละครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันทำให้เธอเนี่ยหลุดจากอาการผีอำแล้วเธอก็สะดุ้งเปิดผ้าห่มออกมาเพื่อที่จะลุกขึ้นมานั่ง พอตอนที่เธอลุกขึ้นมานั่งได้นี่แหละครับเธอก็หันซ้ายหันขวา พอไม่เห็นอะไรเนี่ยก็รีบลุกไปเปิดไฟที่หัวเตียงแล้วก็ปลุกหน่อยนะครับที่นอนอยู่ข้างๆกันเนี่ยให้ตื่น แต่เรื่องที่มันน่าโมโหคือ พอไปปลุกหน่อยนี่แหละครับ หน่อยมันก็งัวเงียตื่นขึ้นมาแป๊บหนึ่งมันก็ถามว่าอะไรอะไรวะมีอะไร หลังจากนั้นเนี่ยหน่อยมันก็หลับต่อไป เหมือนมันจะง่วงมากๆจนมันไม่รับรู้อะไรแล้ว ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยเธอก็รู้สึกกลัวกับสิ่งที่มันอยู่ภายในห้องมากแต่ไม่รู้จะทำอย่างไรดีครับ ปลุกเพื่อนเพื่อนก็ไม่ตื่นขึ้นมาอยู่ด้วยเธอก็เลยตัดสินใจ นั่งสวดมนต์เลยครับกลางดึกในคืนนั้นเนี่ยเปิดไฟเพื่อนก็หลับทั้งๆที่ไฟในห้องมันก็สว่างจ้า เธอนั่งสวดมนต์อยู่บนเตียงนั่งขัดสมาธิสวดมนต์ขอให้พระเนี่ยคุ้มครอง พอสวดมนต์จบครับเธอก็นอนคลุมโปงต่อ โดยที่เปิดไฟที่หัวเตียงเอาไว้แล้วไปปิดไฟภายในห้อง พยายามคิดในแง่ดีครับ ตอนนี้ตีสองแล้ว อดทนไม่กี่ชั่วโมงก็จะเช้า เธอนอนคลุมโปงอีกครั้งและพยายามข่มตาหลับ